ทุกๆ คลิป ทุกๆ โพสต์ ทุกๆ ภาพนิ่ง ทุกๆ ข้อความนะครับ ที่เราลงไปในระบบของ Facebook ในช่องของเราในวันนี้นะครับ จะกลายเป็นทรัพย์สินดิจิตอลนะครับ เป็นทรัพย์สินที่ถูกฝากเอาไว้กับระบบของ Facebook นะครับ มันก็จะมีอยู่ตราบเท่าที่ Facebook เนี่ย ระบบเขาจะยังมีอยู่นะครับ เรื่องของผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าจะเป็นข้อความ ทุกอย่างก็จะถูกฝากไว้ จะถูกเก็บไว้ในคลังของข้อมูลของ Facebook นะครับ ทั้งหมด แล้วก็กลายเป็นทรัพย์สินดิจิทัลนะครับ ที่เราสามารถจะใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินอันนี้ได้ไปแบบยาวๆ เลยนะครับ สำหรับใครที่มีคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าใครที่มีภาพนิ่ง ใครที่มีข้อความหรือว่าสตอรี่ดีๆ นะครับ สตอรี่อาจจะหมดเวลา 24 ชั่วโมงนี้เนาะ แต่ว่าก็อาจจะสร้างรายได้ให้กับเราได้เหมือนกันนะครับ ทุกๆ อย่างที่ถูกเก็บไว้นะครับ เขาก็จะเก็บไว้เป็นทรัพย์สินดิจิทัลของเรา เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ ณ ขณะนี้เนี่ย เราไม่ได้มาทำแบบเล่นๆ ทำแบบสนุกสนานเฉยๆ หรือว่าสร้างผลงานไว้แล้วก็เดี๋ยวมันก็หายไปไม่มีประโยชน์อะไร แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่เราสร้างในวันนี้ก็คือสร้างทรัพย์สิน เรากำลังมาสร้างต้นทุนของทรัพย์สินของมีค่าที่มันจะสามารถผลิตเงินให้กับเรานะครับ ผลิตเงินให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาพูดกันย้ำนักย้ำหนา บางทีชอบพูดถึงแต่เรื่องของเงินนะครับ เพราะว่าเวลาพูดถึงเรื่องของเงินแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้ว เพราะว่าคนอื่นเขามีรายได้มีเงินนะครับ จากการออกมาทำอาชีพครีเอเตอร์ตรงนี้นะครับ เขามาสร้างสิ่งที่เป็นทรัพย์สินดิจิทัลไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เรายังแบบนอนหลับไม่รู้นอนคู้ไม่ตื่น แบบคือยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับ ก็ยังไม่มั่นใจ บางทีก็มองว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ เป็นสิ่งที่ถูกระบบเขาหลอกบ้างอะไรบ้างนะครับ ลองลุกขึ้นมาทำก่อนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าหากว่ามันไม่ได้จริงเนี่ย มันคงไม่มีคนลุกขึ้นมาทำเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราแทนที่เราจะสร้างทรัพย์สินแบบที่มันเราเคยคุ้นเคยกันอยู่ว่าทรัพย์สินมันน่าจะเป็นเรื่องของเงิน เรื่องของทอง เรื่องของสิ่งของข้าวของเครื่องใช้ อสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆ นะครับ ทีนี้มันมีเรื่องของทรัพย์สินที่เป็นแบบดิจิตอล คือมันถูกฝากทรัพย์สินเนี่ยมันถูกเอาเก็บไว้ในระบบของระบบคอมพิวเตอร์ ระบบของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ มันเก็บเอาไว้เป็นดิจิตอล มันสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องฝากเงินไว้กับธนาคารอีกต่อไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นของที่เอาไปฝากไว้ตามที่ทางต่างๆ เป็นเหมือนกับเงินกับทอง เป็นของมีค่าอะไรที่จะต้องเก็บใส่หีบใส่ห่อ ในคลังอะไรต่างๆ ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปนะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของดิจิตอลแบบนี้นะครับ ก็คือทุกคลิปที่เราลงไป ทุกภาพที่เราลงไป ที่มันเป็นคลังของเราเป็นช่องเก็บสำหรับช่องเราโดยเฉพาะนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นทรัพย์สินของเราแบบยาวๆเลยนะครับ เป็นทรัพย์สินที่เราสามารถที่จะทำต่อได้แบบยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาทำเป็นเงินจริง ๆ ให้กับเราได้ด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นสิ่งที่เราจะเก็บไว้เป็น โอ้ รู้สึกว่ามีทรัพย์สินดิจิทัลอยู่แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ไม่ใช่นะครับ นอกจากจะมีรายได้ นอกจากจะมีสิ่งที่เป็นต้นทุนคือทรัพย์สินดิจิทัล หมายถึงเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เป็นภาพเป็นอะไรต่างๆ ที่เราเก็บไว้ในระบบดิจิทัลในช่องของ Facebook เราแล้วนะครับ มันก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันคืออะไร จริง ๆ มันเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากๆ แล้วก็ถูกเก็บเอาไว้ในรูปแบบของดิจิตอลแล้วก็สามารถให้ผลลัพธ์คือผลตอบแทนที่เป็นเม็ดเงินให้กับเราได้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่มีนะครับทรัพย์สินดิจิทัลในวันนี้นะครับ ก็มาเปิดโหมดมืออาชีพใน Facebook เป็นครีเอเตอร์แล้วก็มาร่วมกันสร้างทรัพย์สินดิจิทัลฝากไว้ในช่องของ Facebook แล้วก็รอรับผลตอบแทนผลกำไรที่ได้จากทรัพย์สินที่เรามีอยู่เป็นรายเดือนอย่างที่หลาย ๆ คนเขาประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้พูดมาเยอะนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องของระบบทรัพย์สินดิจิทัลเดี๋ยวจะไม่จบนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุก ๆ คนนะครับ ขอให้มีทรัพย์สินดิจิทัลที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราตลอดไปนะครับ ก็วันนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้ามาทักทายติชมกันได้นะครับ กดสติกเกอร์ให้ก็ยังดีนะครับ หรือว่าถ้าเห็นว่ามันดีจริง ๆ ก็สามารถที่จะแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆ ได้รับชมด้วยก็จะดีมากๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ